โอเค นี่เป็นของสะสมตั้งแต่สมัยเด็กนะครับ แล้ววันนี้โอเดงย่าก็เพิ่งออก Dragon Ball Card เซตใหม่ น่าจะน่าจะครั้งแรกในรอบ สามสิบ ปีเลยเหมือนกัน วันนี้เราจะมาแกะดูนะครับ ตอนนี้ได้มาสี่ซองมา Cut from here ครับโอเดงย่าเซตนี้จะมี card มา สอง ใบใน หนึ่ง ซองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูซองแรกกันว่าจะได้อะไรออกมา โอเค อันนี้โกคูโกฮังอันนี้เป็นตอนที่กำลังฝึกไปสู้กับเซลล์ในงานประลองนะครับ ตัว card ข้างหลังบาร์โค้ดสวยเลย นี่จะเป็นครั้งแรกที่องค์เดงย่าทำ card ออกมาแบบถูกลิขสิทธิ์นะครับ สมัยก่อนคือน่าจะเรียกว่าเป็น อ่าก็ก๊อปปี้มา เดี๋ยวจะให้ดูของเก่านะครับ ของเก่านี่เซตนี้คือตัวที่ดีที่สุดนะครับ นี่จะเป็นเลเซอร์ Prism เลยนะครับ อันนี้ของเก่า นี่นะ แล้วก็มีนี่แล้วก็จะมีแบบว่าพวกต่างๆ เดี๋ยวจะมาตัดซองที่สองกันนะครับ โอ้ ได้ใบที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ shiny foil แต่ก็ถึงไม่ไม่ถึงขนาด prism นะครับ แต่ว่าใบนี้สวยเลย อันนี้เป็นตอนที่เวจิต้าบุกเข้ามาโลกครั้งแรกนะครับ แล้วก็สู้กับโกคูที่เอ่อเพิ่งได้ดราก้อนบอลชุบชีวิตมาหลังจากตายด้วยราดิสนะครับ อันนี้ก็จะใช้หมัดจอมเทพอยู่นะไคโอเคนแล้วก็อีกใบหนึ่งก็จะเป็นริคูมผมว่า detail ใช้ได้นะครับ ถ้าเทียบกับตัว card สมัยก่อนก็คือมันจะไม่แบบว่าเรียกว่าลายเส้นจะไม่คมมากนะครับ นี่เป็นของเก่าตั้งแต่สมัย ตอนที่ผมเป็นเด็กเลยนะ โอเค ต่อไปตัดซองที่สามกัน ได้สองอันนะสองใบนะครับ เป็นผู้เท่าเต่ากับโกคูอันนี้ก็จะไม่มี story อันนี้ก็จะเป็นแบบว่า artwork เฉยๆนะครับ ต่อไปซองสุดท้ายของล็อตนี้นะครับ จริงๆ อยากหาได้มากกว่านี้แต่โดนเหมาไปหมดเลย อันนี้แฟนหามาให้ กว่าจะหาได้ โอเค ครูลินกับเดนเด้นะครับ ก็จบ อ่าสี่ซองล็อตนี้นะครับ ได้ Prism ออกมา สวยใช้ได้ฮะ เคลือบทองวาวเชียวโอเคครับ